นึกไม่ออกเลยเนี่ย ผมโซนแล้วก็เติม ซี ซี นะ ออกเป็นแท้งอยู่ ผมเล่นเป็น เล่นเป็นเติม ซี ซี แล้วก็จ่ายเป็น damage tank เริ่มเลส
Still believe in the light.
เวทได้นะ เวทได้นะ
In those who claim to bring it.
เมย์มาเติมได้นะ ผมไม่มี skill ผมมีแต่ท่าสอง โอเมก้ามา ตันสอง เหลือพันสามเมตรอะไอ้บูอะถอยนะ ถอยนะ ไม่มี skill อะปืนไม่มา ถอยเลย ถอยเลย ผม cooldown นาน สามวิ สอง หนึ่ง สวย ตันสอง ตามได้นะ ผมเวลหนึ่งอยู่เลย ถ้าเวลสองนี่พอจะได้ตอด ซิลมานะ ซิลมานะ
Magic must serve the right.
เวทได้ป่ะ เวทได้ป่ะ มีคนซ้อนไหม ตันซิล ตันซิล ลากบวกมาแล้ว บูน่าจะรีนะ โอ้โหหนึ่งเม็ด ถอยแล้ว ถอยแล้ว ถอยเลย ถอยเลย สาม สาม บูมันสาม ถอยนะ ถอยนะ มัน ulti ยังอะ ต่อไปแล้ว หลังเข้านะ หลังเข้านะ แอลขวา เอ้า ผมได้คิว ลิงเข้า ลิงเข้า แทงแชร์อยู่ เล่นเลย ผมมีฟิก โอ้ย โอ้โห ทำไมฟิกไม่ติดเลย พลาดเอง
The most important thing that can be passed down.
ผมต้องรอกลางเกมอะครับ ถึงจะแบบ <coughs> มีของหน่อย สโลไปแล้ว ฮิวให้แล้ว ฮิวให้แล้ว เข้าใกล้ๆหน่อย เออ ulti ผมจะเป็นฮิวนะ เข้ามาในวงหน่อย ตัน ตัน mage ตัน mage ไล่ตอด mage อยู่
Feels like
ผมไล่ mage ไปอยู่ mage flick mage flick ตันแล้ว mage low ขีดเดียว ตามอยู่ ตามอยู่ ผมมีฮิว ฮิวแล้ว ฮิวแล้ว ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน แทงให้อยู่ เออ ลิงมาจากไหนวะเนี่ย <coughs> ไบค์กดหน่อยนะผม ถ้าไบค์จี้ลิงอ่ะ แล้วเดินไปด้วยกัน มันยังพอแบบไอ้นี่อะ พยายามไอ้นี่หน่อย พยายามปิดลิงให้หน่อย ก็มาดิเคิร์ฟ ตันสวย เมด ถอยแล้ว ฮิวแล้ว ฮิวแล้ว ฟิกหนี อ๋อ ปืนเราไอ้นี่ใช่ไหม เฮ้ย พุ่มนก พุ่มนก <coughs> ผมถอยนะ ผมถอยนะ เมดถอยสุดเลยนะ คลิปนะ เคลียร์คลิป เคลียร์คลิป เคลียร์คลิปหมดแล้ว เอ้ย เกือบตาย เอออ่ะรอดเว้ย เอ้ย บังขอบคุณครับ หืม ฉันรักไวโอเลต บังกระสุนให้เม็ดเมื่อกี้โดนผมนะน่ะ ถ้าไวโอเลตไม่ได้บังเนี่ยผมตุยนะเนี่ย
Wisdom.
ตัน ตัน ฆ่ามัน เอาผักให้ขอบคุณครับ ฟิกก็ตายว่ะ ไอ้หำ เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ เอลสูเหลือขีดเดียว โอ้ damage เบาขนาดนี้เลยเนี่ย ที่จริงผมไม่ถึงนะ แต่โอเมก้ามา ulti ใส่ผมไง แล้วกลายเป็นว่ามันผลักผมให้กระเด็นขึ้นไปอ่ะ ผมก็เลยถึง <laughs> โอ้ยผมแหลม ผมแหลม ไม่ตายเฟ้ยบ้า ลิงอยู่ตรงพุ่มบูนะ ปืนถอยนะ ผมไม่มี skill แล้ว
Must be bound by rules, emotion.
And wisdom.
Mage ครึ่งหลอด สามสิบเปอร์เซ็นต์ mage ซ้อนอยู่ โอ้โห อุตส่าห์เปิด map แล้ว ไม่ อุตส่าห์ฮิวแล้วนะเมื่อกี้ ผมไม่ถึงจริงเมื่อกี้ ทั้ง ทั้งเปิด map ทั้งฮิวแล้ว ไม่ถึงจริง เอลสู เอลสู ตันโดน ตันโดน ตอดไป อุ้ย เกือบตาย ถอยแล้ว ถอยแล้ว ถอยเลย ถอยเลย ลิงมาแล้ว เอามังกร เอามังกรครับ เอา object รอเพื่อน บัตรเพิ่งเกิด โซน blue โซน blue blue มัน มันอยู่กลางสอง
I still believe in the light.
ถอยนะ ถอยนะ ไม่ ไม่เอาล่าง ไม่เอาล่าง ลิงกับ ลิงกับซิลมา ถอยดิ ถอยดิ ตันซิลแล้ว ถอยเลย ป้อม คลิปตีแตกอยู่ ไม่แตกก็เป็นไร เอลสูก็อยู่ล่างนะ ลิงอยู่บนกับโอเมก้า <coughs> ระวังซิลนะ โอเมก้ากับซิลอยู่ล่างนะ <coughs> ใช่ปะเอ้ย เอลสูดิ ระวังบนนะ โอเมก้า ป้อมล่างแปดร้อย โอเมก้าอยู่นี่ ระวังเอลขวา ผม ulti ลิงอยู่ล่างไหน ซิลอยู่ล่าง ซิลอยู่ล่าง เมื่อกี้ไม่ได้พูดผิดนะ พูดซิลอยู่ล่าง พูดถูกอยู่ กลางสาม กลางสาม ผมถอย ผมถอย ไล่โอเมก้าอยู่ ตันไปแล้ว ตันไปแล้ว ไล่อยู่ เอ้า สโลนะ พอดเข็บนะเฟ้ย ไหว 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 กันค้ำอยู่แล้ว ตันโอเมก้าไปแล้ว
Feels like.
หาลิงไม่เจอ หาลิง อ๋อ ลิงอยู่ล่าง ผมเปิด map หมดแล้ว แอลขวา เอ้ย ทำไมปืนไปอ่ะ ปืนมารวมดิ เป็นหน้าที่ไบร์ทระวังลิงลวงนะ ลิงอยู่ล่างไหมเหรอ โอเมก้านี่ไม่เกี่ยวกับผม โอเมก้าโลนะ เล่นได้นะ ผมไหว ผมไหว ค้ำอยู่ ฮิวแล้ว นั่นน่ะ อยู่นั่นสี่เลย เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว เอื้อ <laughs> ไหวแค่นี้จริงๆ ไม่ค่อยคุ้มหรอก ไม่ต้องออกมันหรอก ไหวเว้ย ใครไม่ไหวบอกไหว ไหว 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 ออกเปิดแมปไปแล้ว ไหว ไหว ไหว
Let the water
late game แล้ว โลนะ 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 ฟิกหนีไปดิ หลบทันเฟ้ย เจอเปิด map เข้าไป
The water is alive!
ไม่เห็นลิงนะ ลิงน่าจะอยู่ด้านขวา ขอสะสมเลือดแป๊บนึง ลิงเข้าหลัง เออ ไม่เป็นไรต่อได้เฉย มี มีอันตีอยู่เล่นได้เล่นได้ ปืนมา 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 ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ ตันแล้ว ตันแล้ว ตันโอเมก้า สโลไปดิ แทงให้อยู่ ซิลไม่กล้ายุ่งกับผมอะ ซิลบอกเสียเวลา คลิปกลางเข้านะ ผมเปิดแมป ลิงมาดิ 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 เปิดแมปไม่เห็น ไม่มี creep นะเลนอื่นได้ได้ดันปะ
Let the water flow.
ตันไปดิ หลบทันเฟ้ย
I still believe in the light.
ไม่หลบตุยนะ ผมนี่แหละเริ่มรับ damage ลิงเข้าหลัง
Those who claim to bring
ตันไปแล้วแทงให้อยู่ ulti ใครเกิดใครเกิด โอเค creep creep บน creep บนปืนปืน creep บน ดันจบได้ซ้อนบนอยู่ ตันไว้แล้วเพื่อน รับเจ็บอยู่ ตีตีป้อมได้ปะตีป้อมได้ปะอโพคาลิปเว้ยแรงอยู่นะเอออุ้ย mage แล้วก็เกา <laughs> ผมกับผมไปซ้อนใบยื้ออยู่ ปืนเรากับ mage ก็โถมป้อมเลยเบิร์ดระยองสวัสดีครับ อย่างเดือดๆเลย Sephera ไม่ low อ่ะรู้ว่ารู้ว่าไม่ low อ่ะเล่นได้อยู่อ่ะถึงจะเงินน้อยก็ตาม น่าจะได้คะแนน assist อยู่อ่ะ ไม่แย่เท่าไหร่บอกตรง